โบนา WJSN ท้าทายคาแรคเตอร์ใหม่ในซีรีส์ Twenty-five Twenty-one Twenty-five Twenty-one ซีรีส์ใหม่ของช่อง ที วี เอ็น ที่จะเริ่มออกอากาศให้ได้ชมกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ได้ทยอยปล่อยรูปของนักแสดงในเรื่องออกมาให้ได้เห็นคาแรคเตอร์กันแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ซีรีส์ Twenty-five Twenty-one ได้ปล่อยรูปของโบนา สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป WJSN ในบทบาทของโกยูริม นักเรียนมัธยมที่ทำความฝันของเธอได้สำเร็จ ได้ติดธงชาติบนเสื้อ ทำหน้าที่ของนักกีฬาฟันดาบทีมชาติ แต่ด้วยสถานการณ์จากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในเกาหลี ทำให้เส้นทางของเธอต้องเปลี่ยนแปลง โบนาได้พูดถึงคาแรคเตอร์ของเธอในเรื่องนี้ว่า โกยูริม เป็นคนที่ตั้งใจทุ่มเทให้กับหน้าที่ของเธอค่ะเธอเป็นคนที่จริงจังกับการฝึกซ้อม และให้ความสำคัญกับครอบครัว สำหรับตัวละครในเรื่องนี้มีหลาย ๆ อย่างที่เชื่อมโยงกับฉันได้ ฉันคิดว่าโกยูริม เป็นตัวละครที่คล้ายกับฉันมากค่ะ แต่หลังจากที่เริ่มถ่ายทำ หลาย ๆ คนบอกว่าพอฉันแสดงเป็นโกยูริมแล้ว มันดูแตกต่างกับตัวฉันมาก อาจเป็นเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นของโกยูริม จะเป็นคนที่ดูเย็นชา มีออร่าที่ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่กล้าเข้าหาเธอ แต่พอเรื่องราวดำเนินไปแล้วจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในตัวเธอค่ะ Twenty-five Twenty-one นำแสดงโดยคิมแทรี และนำจูฮยอก เป็นเรื่องราวที่เล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในช่วงเวลาที่ประเทศเกาหลีต้องเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบให้หลาย ๆ ครอบครัว ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และทำให้ความฝันของเด็กวัยรุ่นหลายคนต้องเปลี่ยนแปลงไป แฟน ๆ ซีรีส์เกาหลีไม่ควรพลาด ติดตามรอชม Twenty-five Twenty-one กับการออกอากาศตอนแรกได้ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ทาง Netflix ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารของวงการบันเทิงเกาหลีที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ